สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้จะมาแบ่งปันวิธีการทำหน้าปกคลิปสั้นนะคะ จากแอป Canva ค่ะ
เพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กิ้ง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 ด้วยนะคะ
อันนี้ง่ายจริงค่ะ ภายใน 3 นาทีก็เสร็จแล้วนะคะภายในแอปนะคะจะมีเทมเพลตเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
เราจะเอาไปอัพลง story จะไปทำหน้าปกคลิปสั้น TikTok คลิป Reel ใน YouTube ใน Face อะไรได้หมดเลย ถ้าเราชอบอันไหนนะคะ
นะคะ
เราก็ติดดาวไว้ค่ะ แล้วก็สามารถกลับมาใช้ทีหลังก็ได้นะคะ เหมาะมากๆสำหรับนักรีวิว influ นะคะ นักรีวิวสินค้าต่างๆเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยเราเลือกเทมเพลตที่ชอบได้แล้วนะคะ
ถ้าเรา
เราก็กดเข้าไปที่ปรับแต่งเทมเพลตนี้นั่นแหละค่ะ กดเข้าไปนะคะ แล้วเราก็สามารถเข้าไปเอารูปหรือว่าวิดีโอของเราเข้าไปปรับแก้ได้เลยนะคะ นี่สามารถตัดต่อเป็นคลิปวิดีโอในนี้ได้เลยนะคะ เป็นหน้าปกคลิปวิดีโอที่เป็นภาพเคลื่อนไหวก็ได้ หรือว่าเราจะทำเป็นภาพนะคะ สามารถตัดสั้นยาวได้ตามใจเราเลยนะคะ แต่วันนี้ค่ะเราจะทำเป็นหน้าปกนะคะ เป็นแบบภาพกันค่ะ เราก็ใช้เป็นภาพของเราเนี่ยแหละค่ะ กดเข้าไปที่กล้องนะคะ แล้วก็เลือกรูปของเราอัปโหลดเข้ามาค่ะ จะสามารถใช้รูปเดียวก็ได้นะคะ เหมือนเขาหรือว่าจะแบ่งเป็น 4 ช่องนะคะ เป็นตาราง 4 ช่อง หรือว่าเป็น 2 ช่องบนล่างก็ได้เหมือนกันค่ะ เราก็ใช้รูปนะคะที่มีอยู่ในเครื่องค่ะ ใส่มาเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะว่ามันทำง่ายจริงๆอัปโหลดรูปเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็มาปรับขนาดให้มันพอดีกับช่องค่ะ อันนี้ดูแล้วนะคะ น่าจะใส่สัก 2 รูปพอนะคะ ก็ตัดอีก 2 รูปออกไป แล้วก็มันสามารถปรับลดเห็นไหมคะ ปรับลดเพิ่มขนาดอะไรในนี้ได้เลยย่อขยายนะคะ ได้ภาพที่ต้องการแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าตัวหนังสือของเรามันไปอยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้นเราจะต้องคลิกที่ภาพค่ะ แล้วก็ไปกดให้ layer นะคะ เลื่อนลงมาค่ะ ต้องเอาภาพนะคะไปไว้หลังสุดนะคะ ที่ layer หลังสุด ทั้ง2ภาพเลยนะคะ ทำทั้ง2ภาพเลย พอเราเลื่อน layer ให้ภาพมันไปอยู่หลังสุดค่ะ ตัวหนังสือมันก็จะเลื่อนขึ้นมาอยู่เป็นหน้าสุดโดยอัตโนมัติ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแก้ไขตัวฟอนต์นะคะ ปรับเปลี่ยนย่อขยายเปลี่ยนทิศทางเปลี่ยนตำแหน่งได้หมดเลยนะคะ จะวางซ้ายขวาหน้าหลังเลื่อนไปไว้ตรงไหนก็ได้ตามใจเราเลยค่ะ ที่สำคัญค่ะ มันสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขข้อความขึ้นมาใหม่ค่ะ แก้ไขใหม่ได้โดยการเขียนใหม่ได้เลยเห็นไหมคะ
เห็น
ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะตอนแก้นะคะ ก็แค่คลิกเข้าไปที่ตัวหนังสือที่เราต้องการจะแก้ค่ะ ในฟอนต์ของเขานะคะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปค่ะ สามารถที่จะลบแล้วก็เขียนใหม่ได้เลย พอเสร็จแล้วก็คลิกตรงที่ว่างๆค่ะ มันก็จะเหมือนเป็นการ enter ก็คือโอเคได้แล้วนะคะนะคะ
ก็จะ save
ก็กดไปตรงแชร์ค่ะ แล้วก็กดบันทึกรูปภาพค่ะ มันสามารถที่จะบันทึกได้เป็นไฟล์วิดีโอนะคะ กดเข้าไปดูได้เลยค่ะ เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเซฟเป็นไฟล์อะไรนะคะ PNG อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลย มีให้เลือกปรับขนาดด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลดค่ะ มันก็จะเซฟรูปของเราลงเครื่องนะคะ นี่ก็มาอยู่ในเครื่องของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะเอาไปใช้งาน อันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูว่าถ้าเราทำเป็นคลิปเป็นวิดีโอเคลื่อนไหวแบบของเขาค่ะ เราก็แค่ใส่วิดีโอเข้าไป แล้วก็เปลี่ยนตรงข้อความเอา เราก็ไปเลือกตรงม้วนฟิล์ม แล้วก็ใส่วิดีโอของเราเพื่อจะตัดต่อคลิปของเราค่ะ คือมันง่ายมากนะคะ มันเป็นแอปสำเร็จรูปที่มีตัวอย่างให้เรานะคะ เลือกใช้แล้วก็ให้เราเอาแค่คลิปของเราเอาไปใส่คล้ายๆกับ CapCut เลยนะคะ มันง่ายมากๆ เป็นแอปสำเร็จรูปที่ไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะ เขามีตัวอย่างไว้ให้แล้ว เราก็แค่ใส่รูปหรือว่าใส่วิดีโอเข้าไปง่ายๆเลย ง่ายจริงๆค่ะ และนี่คือทั้งหมดของการทำหน้าปกคลิปสั้นนะคะ ง่ายๆสำเร็จรูปเลย หวังว่าจะชอบกันนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย คลิปหน้าจะมาแบ่งปันความรู้ดีๆแบบนี้มีให้อีกเพียบเลยนะคะ กดติดตามไว้แล้วเจอกันค่ะ